หนูตาม good night ลูกนะคะ แม่พาหนูนอนนะ ไม่เอาค่ะลูก Good night ค่ะลูก Good night นะครับ นอนลูกนอนนอนนอน ไม่เอาไม่เอา Good night ค่ะลูก ปึ๊บ bye bye ครับ มาดูเวลา morning ตอนเช้ากันนะคะ กุ๊กกูใครเอ่ยลูก Good morning ค่ะ โอ้ Good morning ค่ะ หลับ อืม ตื่นสายเลยนะลูก นะ ตื่นแล้วนะ อืม พร้อมยังคะ พร้อมออกไปข้างนอกยังคะ อืม โอเคป่ะ ป่ะ เราพร้อมกัน พร้อมกันได้เปิดละ ป่ะ ไปลุยกันค่ะ น้องแต้ม morning ตอนเช้านะคะ หม่ำหม่ำค่ะคุณเก่ง ค่อยๆทานนะคะลูก ตุ้ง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  อือหือนั่งนะครับ ทานข้าวกลางวันแล้ว อ่ะ นั่งครับลูกนั่ง หม่ำหม่ำนะคะ อือหือ เจ้าหนูกำลังโตมากๆค่ะ แต่คงไม่โตขนาดนี้กว่านี้ละสามกิโลแล้วนะ นั่งค่ะ ทานอาหารนะคะ มา หม่ำหม่ำอืมค่อยๆทานนะคะ หมดแล้วครับ
Rain go away.
<laughs>
Kids want to play
ค่ะ เดี๋ยวไปเดินเล่นกันนะคะนะ คนเก่งไป